สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการสร้าง Presentation สวยๆ กันนะคะ วัตถุประสงค์วันนี้ก็คือจะสร้าง roadmap ประมาณนี้ค่ะ นะคะแล้วก็มีถนนมุ่งหน้าไป แล้วก็มีธงปักหมุดอยู่ต่างๆนะคะ ส่วนเรื่องข้อความเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ไปใส่ได้ตามสบายเลยนะคะ เริ่มต้นมาจากเปิด PowerPoint ก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้โหมด shape ธรรมดาวาดเลยนะคะ เพื่อนๆก็ไปที่ Insert แล้วก็เลือก Shape นะคะ วันนี้จะใช้ Curve อันนี้นะคะ เวลาเรากดมาแล้วเราก็ทำการสร้างลาย โค้งๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเอาสักสองหยักนะคะ โอเค เสร็จ พอเสร็จปุ๊บ เพื่อนๆก็ ทำการ ปรับแต่งมันนิดหน่อยนะคะ ไปที่ Format Shape นะคะ ลายเดี๋ยววันนี้จะเลือกสีดำนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นถนนเนาะ ส่วนความกว้างของมันเนี่ย ขออนุญาตเอาใหญ่ๆเลยนะคะ 120 เลย ได้แล้วก็ให้เพื่อนๆ Copy นะคะ แล้วก็วาง อีกลายหนึ่งนะคะ ขออนุญาต Ctrl C ดีกว่านะคะ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V เห็นไหมคะ ตอนนี้มี2อันแล้วนะ ส่วนอันเนี้ย ขอใช้สีขาวแล้วกัน จะทำเส้นลายตรงกลางมัน ความหนา สัก 12 พอ นะคะ แล้วก็ประเด็นมันก็อยู่ที่ตรงนี้นะคะ Dash Type เราก็จะเลือกเป็นเส้นประ นี้นะคะ มองไม่เห็นขออนุญาตลากขึ้นมานะคะ เห็นไหม มันก็จะเป็น ในลักษณะของเส้นแบ่งถนนแล้วนะคะ ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆทำการกรุ๊ปมันเข้าด้วยกันนะคะ กรุ๊ปเข้าด้วยกันปึ๊บ โอเค นะ เวลาเราย้ายไปไหนมันก็จะไปคู่กันแล้วใช่ไหมคะ ขออนุญาต Copy นะคะ Cut แล้วก็วางอีกรอบนึง คราวนี้วางเป็นรูปภาพนะคะ เป็น Picture ปึ๊บ พอวางปึ๊บแล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่โหมดของ การ format รูปภาพนะคะ ตอนนี้จะเลือกเป็น 3D rotation นะคะ ทีนี้จะใช้ perspective นะคะ เห็นไหมคะ ถนนของเพื่อนๆเนี่ย มันก็จะมีการวางระนาบอันหนึ่งว่าที่ตาเรามองเห็นถนนมันเลื้อยๆมาเนี่ยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่พอใจก็ไปปรับมุมเอาได้นะ ตรงเนี้ยเนี่ยให้มันนอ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 นอีกนิดนึงอะไรเงี้ย อ่าฮะ เขาเรียกอะไร แกน y y rotation นะคะ หมุนตามแนว y แกน y แกน y ก็คือแนวดิ่ง ให้ลูกมันต่ำแหงนแหงนลงหรือแหงนขึ้นเชิดขึ้นหน่อยอะไรเงี้ย ก็ปรับปรับปรับนะคะสมมุติตามนี้แล้วกัน เมื่อเพื่อนๆพอใจแล้วนะคะ ก็มาทำธงกันดีกว่า ธงก็ธรรมดาเลยค่ะ ก็ไปเอาอันนี้แล้วกันนะคะทำก้านก่อน ก้านธง เสร็จ insert อีกรอบนึงเป็นใบธงนะคะ ใบธงขอเลือกอันนี้แล้วกัน อ่าฮะ แล้วก็วางให้ดีนะคะ วางตรงไหนดี หรือว่าเพื่อนๆจะเอาธงสามเหลี่ยมดี ถ้าอยากได้ธงสามเหลี่ยมก็เลือกดูได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆอยากจะเอา อือฮึนี้ถ้าอยากได้ธงสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็กรุ๊ปมันก็ได้ค่ะ กรุ๊ปมันเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ แล้วก็เพื่อนๆมีสักเท่าไหร่ดี กี่วัตถุประสงค์ กี่เป้าหมาย ก็เอาไปประดับตกแต่งได้ ตามนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เวลาเพื่อนๆอยากจะใส่ข้อความลงไปนะคะ ก็พิมพ์ได้ตามปกตินะคะ อย่างเช่นนี้นะคะ อ่าฮะ เพื่อนๆ ปีที่ 1 ร่างบทความ อะไรอย่างนี้เพื่อนๆก็ตกแต่งได้นะคะ เวลาโชว์ ก็จะได้ผลงานประมาณนี้ โอเค ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมเซฟไฟล์นะคะ สวัสดีค่ะ